สวัสดีครับ เรามาอัปเดตดูทีมงานช่างเล็กเนาะ อีกวันหนึ่งครับผม หลังจากไม่ได้มาอัปเดตมาหลายวันแล้วครับผม บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างเงียบครับทุกท่านนะ ทีม ค่อนข้างเงียบ ช่างเล็กก็ทำการ งานที่ทำอยู่ก็มีเทเสาเอ็นทับหลังเนาะ เท เสาเอ็นทับหลัง นะครับ เตรียมหน้างานเพื่อที่จะได้จับเซี้ยมและฉาบเนาะงานก็เลยออกมา ค่อนข้าง เหมือนช้าไปนิดนึงนะครับผมไปอยู่ที่เข้าแบบ เสาเอ็นทับหลังทำให้ช้าไปนิดหนึ่งนะครับผม แต่ตอนนี้ เริ่มจับเซี้ยมแล้วครับเริ่มจับเซี้ยมพรุ่งนี้ก็จะ ได้เริ่มจับเซี้ยมเต็มที่นะครับที่เทเสาเอ็นทับหลังไว้ก่อนหน้านี้นะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็กำลังจับเซี้ยมไปก่อนนะครับ หน้างานก็เริ่ม ก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับผมบรรยากาศก็ค่อนข้าง เงียบหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมีงานเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังสกัดที่กำลังแต่งอะไรอยู่นะครับผม ครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันนะครับเราก็มารับชมกันต่อนะครับผม ครับ จับเซี้ยมเสารั้วหน้าบ้านนะครับผม เสารั้วหน้าบ้าน ครับ งานจับเซี้ยม ก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ นะครับ จับเซี้ยม มีทีมช่างเล็กครับที่ยังยืนหยัดอยู่สู้นะครับผม นะครับและก็มีอีกทีมหนึ่งก็มีอยู่ครับทีมหนึ่งที่จารย์สุขไม่ได้รีวิวให้รับชม นะครับผม มีอีกทีมหนึ่งที่ฉาบอยู่ด้านบนนะครับ ฉาบอยู่ด้านบนเดี๋ยว ยังไม่ได้เข้าไป รีวิวให้รับชมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูช่างเล็กก่อนนะครับ นี่ครับลักษณะบ้านจะเป็น ทาวน์เฮาส์ครับ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับผมเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้รับชมก่อน นะครับ อันนี้จะเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ3 ชั้นครึ่งนะครับผม นี่ครับผม ทาวน์เฮาส์3 ชั้นครึ่งนะครับ ลักษณะของหน้างานก่อสร้างนะครับผม นะครับ หน้างานก็ ช่างเล็กก็จะรับงานฉาบทั้งหมดนะครับภายในบ้านและก็รั้ว รอบบ้านทั้งหมดที่เป็นงานปูนนะครับผม ที่เป็นงานปูนงานเปียกนะครับ ที่ไม่ได้รับก็จะเป็นงานกระเบื้องนะครับ งานปูกระเบื้องก็จะมีอีกทีมหนึ่งนะครับผม เราก็มาอัปเดตให้พอได้หายคิดถึงกันนะครับผม นี่ครับ วันนั้นที่เทเสาเอ็นทับหลังสับเสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็กำลังไล่จับเซี้ยมนะครับ เดี๋ยวจารย์สุขพาไปรับชม ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่างอ้วนนะครับ อ้วนนะครับ นี่ครับ รั้วที่เทเสาเอ็นทับหลังไว้แล้วนะครับ เหลือติดตะข่ายกับจับเซี้ยมนะครับ ติดตะข่ายกับจับเซี้ยมนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับผม นี่ครับ หน้างาน ฝั่งนี้ก็เป็นแผงที่ฉาบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ ฉาบสับเสร็จเรียบร้อย ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ โอเคครับผม จารย์สุขก็จะขอรีวิวเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวมารับชมกันใหม่ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ